สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถไถรุ่น L4708 SP นะครับ ขนาด 47 แรง คันนี้มีใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกช้างนะครับ รถเป็นรถไร่ สติกเกอร์ก็ครบถ้วนดีครับ ท่อนคลัตช์มีตัดนะครับ สีล้อหน้ามีเปลี่ยน กันส่งหน้าเปลี่ยน มีเก็บสีภายนอกคานด้านล่างนะครับ กระทะล้อสีเดิมยางหน้าหลังเป็นยางติดรถมานะครับ เบาะหนังหุ้มใหม่ครับ เก็บสีซุ้มล้อซ้ายขวา กระทะล้อสีเดิมนะครับ ด้านท้าย มีเก็บสีเทาบางๆนะครับ ยางหลังก็ยังใช้ได้อยู่ครับ เอาได้อยู่ เครื่องก็เครื่องเดิมๆนะครับ คันนี้ราคา 389,000 บาทครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบดันผานบุกเบิก เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกติ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังทำงานปกตินะครับ เฟืองท้ายไม่ห่อ ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวา น้ำหนักปกติครับ ไม่หนักนะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรก ปกตินะครับ แต่คราวนี้เบรกก็คลัตช์ก็จะ หนืดๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงขนาดว่าหนัก เพราะว่าโดยปกติ 4750 นี่คลัตช์หนักอยู่แล้วครับ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ เบอร์โทร 063-4539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ